นี่คือวิดีโอรีวิวรองเท้าวิ่ง Adidas SL20
ที่ผ่านการใช้งานไปแล้ว 500 กิโล ความรู้สึกจะเป็นยังไง วิดีโอนี้มีคำตอบครับ
ติดตามครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา RunToPay ครับ ผมนัทครับ
ผมดุยครับ
วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการรีวิวนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นรองเท้าจากค่าย
Adidas ครับ Adidas SL20 ครับผม
โดยตัวนี้ก็ออกมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก
ครับ ช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ
ครับผมโดยผมเองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้รองเท้า Adidas มากนักครับ ก็เลยให้เพื่อนดุยนะครับ ซึ่งเป็น Adidas Runner Bangkok ครับ
Runner Bangkok ครับ
ก็จะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับรองเท้า Adidas มากกว่าให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ โดยคู่นี้นะครับเพื่อนดุยใช้มาแล้วกี่โลครับ
คู่นี้นะครับผ่านการใช้งานมาแล้ว 500 กิโลครับ ความรู้สึกจะเป็นยังไงครับ feeling จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูเทคโนโลยีกันเลยดีกว่า
โอเคครับ งั้นขอเริ่มจากที่หน้าผ้าก่อนเลยครับ ในส่วนของหน้าผ้านะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในซีรีส์ SL20 นี้นะครับ Adidas ออกมาแล้วทั้งหมด 2 โมเดลนะครับ ก็คือโมเดลแรกก็คือตัวที่ผมถืออยู่ แล้วก็โมเดลที่
ใช่ครับ
2 ที่ดูถืออยู่นะครับ
ครับ ส่วนตัวโมเดลแรกเนี่ยครับที่จะเป็นหน้าผ้านะครับที่เป็น 2 ชั้นครับ ส่วนโมเดลที่2ครับที่มีชื่อว่าโมเดล Summer นะครับ SL20 Summer ครับจะเป็นหน้าผ้าชั้นเดียวนะครับ ซึ่งมีรูระบายอากาศค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวแรกนิดหน่อยครับ
ส่วนในรองเท้านะครับ ก็คือมีลักษณะคล้ายคลึงกันเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ คือมีลักษณะบางนะครับ เพื่อเสริมการระบายอากาศนั่นเองนะครับ เชือกรองเท้าก็มีลักษณะแบนนะครับ บริเวณตรงข้อเท้านะครับ ก็มีการบุโฟมหนาๆนุ่มๆนะครับทำให้ใส่สบายมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ การระบายอากาศของเท้าคู่นี้ครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผม และในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับ หรือระบบการรองรับแรงกระแทกนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นโฟมเฉพาะที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Adidas เลยนะครับ ก็คือโฟม
โฟม Lightstrike ครับที่รองเท้า SL คู่นี้นะครับทำออกมาทั้งแผ่นเลยครับ ซึ่งมีความเบานะครับ แล้วก็มีความนุ่ม แล้วก็มีความเด้งพอสมควรนะครับ และก็สามารถรองรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ
และในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ มีลักษณะยังไงครับดุย
ส่วนพื้นรองเท้านะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนหน้ากับส่วนหลังนะครับ ส่วนหน้านี่จะเป็นพื้นยาง Continental นะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันเป็นพื้นยางผลิตมาจากน่าจะเป็นยางรถยนต์ครับบริษัทยางรถยนต์
อันนี้เป็นแบรนด์ยางรถยนต์ทำให้มีค่วามทนทานสูงแน่นอนนะครับผม
ใช ครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นยางดิบนะครับ จะทำให้มีความยึดเกาะได้ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างดีครับ
และในส่วนกลางของรองเท้าก็จะมีระบบ torsion system นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนกระดูกของรองเท้านะครับทำให้รองเท้าเนี่ยมีความมั่นคงสูงนั่นเองครับผม และในส่วนของเรื่องไซส์นะครับ ก็ส่วนตัวของผมเองนะ ก็คือใส่ไซส์ใส่คู่นี้เพิ่มไป 0.5 ไซส์นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่หน้าเท้าบานเล็กน้อยนะครับ
สำหรับตัวดุยนะครับ ก็ใส่ไปเพิ่มไป 0.5 ไซส์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราจะมา long run easy run หรือว่าเรามาทำความเร็วอย่างเงี้ย หน้าเท้าของเรามันจะขยายอยู่แล้ว เราก็เผื่อไว้เพื่อให้มันสบายมากขึ้นนะครับ
ใช่ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีหน้าเท้าบานค่อนข้างมากนะครับ ก็แนะนำให้ไปลองดูก่อนนั่นเองครับผมและในส่วนถึงความรู้สึกของรองเท้าคู่นี้หลังจากการที่ใช้งานมานะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ ก็ใช้คู่นี้ประมาณ1 half ก็คือ 21 กิโลนะครับ
ครับ
คือจังหวะแรกที่ผมใส่รองเท้าคู่นี้นะ ผมรู้สึกว่าลมเนี่ยไหลผ่านเท้าเราได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวรองเท้ามีน้ำหนักที่เบานะครับ คือน้ำหนักเนี่ย feeling ที่ผมใส่นะคือตัวน้ำหนักจริงๆของรองเท้าก็ไม่ได้อยู่ในรองเท้าที่เบามากแต่ตัวโฟมหรือการสวมใส่เนี่ยรู้สึกว่ารองเท้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเท้าเรามากนะครับ
ครับ
แล้วผมวิ่งประมาณสัก pace 7ถึง pace 6ครึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะดีนะครับในการใส่นะครับแล้วก็การดีดของเท้า9ต่อ9ค่อนข้างดีนะครับแต่เวลาผมวิ่ง pace ต่ำประมาณสัก 4.2 นะครับหรือ 4.20 เนี่ยโฟมเนี่ยค่อนข้างนิ่มเกินไปทำให้เวลาเราวิ่งเร็วนะครับก็คืออาจจะไม่เหมาะกับคนวิ่งเร็วอย่างที่บอกไปครับผม
ครับ ก็คือมันอาจจะไม่มีแรงส่งนั่นเองแต่ส่วนตัวผมนะครับที่ผมใส่มาแล้ว500กิโลเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้ทุกวันไม่ว่าเราจะทำความเร็วโดยการที่เราจะลงคอ
ใช่
tempo หรือว่า long run นะครับก็คือเราสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลยครับได้หลายโอกาสครับคู่นี้ครับก็คือมันมีการ
interval ใช่
support ที่ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ ใส่ฟิตเนสก็ได้นะเพราะว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างดีเบาด้วย
ใช่ครับมันค่อนข้างที่จะเบาใส่ฟิตเนสได้ครับใส่เที่ยวก็ได้
ใช่
ด้วยราคาที่มันโคตรคุ้มค่าเลยก็คือ 4,000 บาทตอนนี้
ใช่ ใช่และในส่วนต่อมานะครับผมขอพูดถึงข้อดีและข้อสังเกตของรองเท้า SL รุ่นนี้นะครับโดยผมขอเริ่มมาจากข้อดีก่อนเลยนะครับข้อดีข้อแรกหลังจากที่ผมได้สวมใส่นะครับผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มีความโปร่งโล่งสบายนะครับเพราะว่าตัวหน้าผ้ามีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
รู้สึกถึงลมที่ไหลผ่านรองเท้าได้ดีมากเลยนะครับแล้วบริเวณข้อเท้านะครับที่มีการบุโฟมนุ่มๆนี้นะครับก็ทำให้เวลาสวมใส่นะครับมีความสบายเป็นอย่างมากครับผม
ครับส่วนตัวโฟมนะครับที่เป็นโฟมไลฟ์สไตล์นะครับมีทั้งความเบาความนุ่มความเด้งแล้วก็ความทนทานนะครับผมคิดว่าตัวโฟมเนี่ยครับมันเป็นตัวโฟมที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่เบาครับประมาณ
ใช่ 200
2.200 กรัม
ไม่เกิน300
ไม่เกิน300ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากแล้วก็ส่วนตัวความนิ่มนะครับผมใส่
เบา
Easy Run เกือบทุกวันเลยผมใส่ซ้อมทุกวันเลยที่ผ่านมาประมาณเพจ6
ประมาณเพจเท่าไหร่ครับ
ครึ่งเนี่ยก็คือมันใส่สบายมันไม่ทำให้เราเจ็บไม่ทำให้เราคือมันเมื่อยน้อยกว่าแบบคู่อื่นๆที่ผมใส่มาแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือมีความเด้งเราสามารถเพิ่มเพจอะครับจากเพจช้าไปเร็วอะครับคือเพิ่มได้ค่อนข้างที่จะไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องใช้แรงมากครับ
ใส่สบาย อ๋อ ไม่เสียแรง แล้วในการที่เราใส่คู่นี้วิ่งในเพจที่เร็วเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างครับ
คือผมว่าในเพจที่เร็วนะครับคือประมาณ4 4ครึ่งถึง5เนี่ยก็คือผมว่ามันยังค่อนข้างที่จะใส่ได้อยู่
ยังเด้งอยู่
ยังเด้งอยู่แต่ถ้าเกิดอาจจะต่ำกว่านั้นนะอาจจะต่ำกว่าเพจ4ลงไปอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้แรงตัวเองมากขึ้น
อ๋อ
ครับแล้วก็ส่วนความทนทานนะครับก็คือคู่นี้ผมใช้มาประมาณ 500-600 โลแล้วคือมันยังเป็นพื้นยางนะครับที่เป็น Continental นะครับก็คือยังไม่ค่อยสึกเลยแล้วก็ข้างหลังก็คือยังไม่แบบ คือเหมือนแบบไม่สึกเลยอะ
ไม่สึกเลยอ่ะ คือความทนทานตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะทนมากนะเพราะจะสังเกตก็คือที่ดุยใส่นะครับ500
ใช่
โลแล้วก็ยังไม่มีอาการสึกให้เห็นเลยนะ
ใช่ครับยังไม่สึกเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ
และในส่วนของรองเท้าคู่นี้นะครับก็มีราคาตั้งอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับดังนั้นราคาที่ตั้งอยู่ 4,000 บาทเนี่ยเทียบกับความสวยงามแล้วก็เทคโนโลยีที่ Adidas ให้มานะครับค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะครับ
แล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆ
ดังนั้นก็ ใช่ครับดังนั้นก็เป็นรองเท้าที่คุ้มค่ามากครับถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยครับของรองเท้าคู่นี้ และในส่วนของข้อสังเกตของรองเท้า SL20 คู่นี้เนี่ยครับจากที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันมีความบางมีความโปร่งโล่งก็จริงนะแต่ตัวลิ้นรองเท้านะครับจะมีความคมของตัวลิ้นรองเท้านะคือผมใส่รองเท้าคู่นี้กับถุงเท้าข้อสั้นนะครับรู้สึกว่าตัวลิ้นรองเท้าค่อนข้างจะดันทำให้เกิดการกัดของตัวรองเท้านะครับ
ใช่เพราะมันคมมากพอสมควรครับ
ใช่แล้วตัวบริเวณข้อเท้านะครับก็มีการบุหนานุ่มตรงนี้นะครับข้อดีคือทำให้ใส่สบายแต่ข้อเสียสำหรับผมเลยนะคือว่าผมใส่คู่นี้ไปวิ่งสัก21
ใช่
โลเนี่ยเหงื่อที่ไหลลงมาจากขาเราเนี่ยก็คือมาสะสมอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดวิ่งเสร็จแล้วเราไม่เอาไปตากแดดนะครับก็จะมีอาการส่งกลิ่นเหม็นนะครับหลังจากการใช้งานไปแล้วนั่นเองครับ
แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยว่าแล้วแต่คนอาจจะคนเหงื่อเยอะเหงื่อน้อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือผมเหงื่อเยอะไงพอเราวิ่งไป21 โลปุ๊บเนี่ยมันมาอมอยู่ตรงบริเวณเนี้ย
ใช่
แล้วก็เหนอะหนะมากเลย
ส่วนตัวผมนี่ก็คือเอาไปลงคอร์ดมาแล้วหรือว่าเอาไป interval มาแล้วก็คือถ้าเกิด pace ที่มันต่ำลงไปก็คือต่ำกว่า4ลงไปเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงตัวเองเยอะเพราะว่าโฟมมันไม่ได้ส่งขนาดที่เราจะทำความเร็วได้ขนาดนั้นนะครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดเราวิ่งต่ำกว่าเพส4ไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้แรงเยอะมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่ใช้แรงมากกว่าเดิมครับ
นี่ก็คือข้อดีและข้อสังเกตของรองเท้าคู่นี้นะครับต่อไปมาดูคะแนนรีวิวของรองเท้า Adidas SL20 คู่นี้กันเลยครับผม แล้วก็มาถึงบทสรุปของรองเท้า SL20 คู่นี้นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าใส่ซ้อมก็ได้ใส่แข่งก็พอได้นะครับ
ใช่ครับส่วนตัวผมนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับเพราะว่าด้วยราคาที่มันค่อนข้างที่จะถูกมากๆอยู่แล้วแล้วก็ด้วยแบบเทคโนโลยีที่มันแบบ
ใช่ใช่ จัดเต็มเหมือนกันนะ
จัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้
ใช่แล้วก็โฟมตัวใหม่ของ Adidas ด้วย
ใช่แล้วค่อนข้างที่จะทนทานนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ
ใช่ เพราะจากสังเกตที่ดุยใช้มา500 โลนะค่อนข้างที่จะบอกแล้วว่าคู่นี้ทนทานมากนะครับ
ใช่ ใช่ผมว่าน่าจะใส่ได้ถึง 1,200 โลถึง 1,500 โลเลย
ถ้าไม่ซื้อใหม่ซะก่อนนะ
ใช่ถ้าเกิดไม่อยากได้คู่ใหม่แล้วช่วงนี้ผมใส่ทุกวันเลยใส่ซ้อมทุกวันเลย
ใช่ผมเห็นดุยใส่ซ้อมทุกวันเลยก็เลยถามว่ารองเท้านี่อะไรอะไรอย่างนี้
ใช่เทคโนโลยีมันค่อนข้างที่จะโอเค
ใช่
แบบหน้าร้อน summer นี่ก็คือระบายอากาศได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ใช่ตัวใหม่คือระบายอากาศดีมากนะผมใส่ผมก็ยิ่งบอกเลยว่าชอบมาก
ใช่ ครับ
และยิ่งในตอนนี้นะครับก็คือราคาเนี่ยมันลดมาเหลือ 2,800 ถึง 3,200 บาทนะครับในบางเจ้านะก็ไปดูกันได้นะครับที่ยิ่งราคา 2,800 ถึง 3,000 บาทเนี่ยในราคาเนี้ยไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่เหมาะสมที่สุดของสำหรับคู่นี้แล้วนะ
ในตอนนี้นะครับ
ใช่ดังนั้นคู่นี้แค่ไม่ต้องคิดมากในการซื้อในราคานี้เลยครับผมและเช่นเคยนะครับรองเท้าทุกคู่ครับก็มีทั้งข้อดีและข้อสังเกตครับมีทั้งสวยมีทั้งไม่สวยนะครับแต่รองเท้าทุกคู่ครับออกแบบมาเพื่อเราใส่วิ่งครับดังนั้นรองเท้าที่ดีและคุ้มค่าที่สุดคือรองเท้าที่คุณซื้อมาและคุณได้ใช้มันครับ
ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา RunToPay ด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดอยากพูดคุยนะครับก็ไปพูดทาง
ใช่ครับ
Facebook Fanpage ของพวกเราได้นะครับ RunToPay ครับ
RunToPay ใช่ครับผมโอเคครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้ลองใส่แล้วชอบหรือไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็เมนไปด้านล่างคลิปเลยนะครับพวกเราก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอ
ครับ ลากันไปก่อนนะครับ
ลากันเพียงแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายไปเร็ว
3 2 1
สวัสดีครับพวกเรา RunToPay ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้านะครับเฮ้ยกูลืมแนะนำตัวว่ะ
จะสะกิดอยู่แล้ว
การ์ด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 
คนเดินก้มหน้า